ทุกคนตอนนี้กำลังอัปเดตแล้วนะคะ ทุกคนมันอัปเดตแล้วใช่ปะ โค้ดคืออะไร ใส่โค้ดตรงไหนทุกคน อ้าว <laughs> ใส่โค้ดไม่เป็นอ่ะ อ๋อนี่ไง อุ้ยทุกคน อันนี้คืออัปเดตแล้วใช่ไหม เฮ้ย อัปเดตแล้ว นี่นะคะทุกคนก็เป็นงี้เลย อะไร ตัวนี้คืออะไร ฮะ เฮ้ย มันติดสถานะแล้วทุกคนใช่ไหม ติดสถานะแล้วค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราก็รู้แล้วว่าอีเวนต์เนี่ยเขาให้ทำอะไรเนาะคือเราจะเอาของจากไหนมาให้อาจารย์กับทานุกิปะให้เราไปที่ส่วนของตัวเองนะคะทุกคนแล้วก็ไปดูผลนะคะ ว่าผลไหนเนี่ยมันติดอะไรวะติดสถานะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็ทำการเอามาให้อาจารย์ได้เลยเนาะ แต่ว่าเราจะเอามาให้ทานุกินี่ก็ได้นะคะทุกคนให้เรากดไปอันที่3หรืออันที่4นะคะอันที่3เนี่ยคือการเอาอันเดียวเนาะแต่ว่าอันที่4ก็คือของทั้งหมดเลยแต่ว่าต้องติดสถานะอันที่เรา ชี้แจงให้เมื่อกี้เนาะโอเคนะคะแต่ว่าถ้าเราเอามาให้อาจารย์คนนี้แล้วก็ มันก็จะอัปเดตต้นให้เรานะคะ นี่ต้นอันนี้เลย อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้เท่าไหร่ 25% นะ แล้วเราได้ 39% มาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามันเก็บทีเดียวคือหมดเลย อันนี้เหมือนต้นบลูเบอร์รี่เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนมันเป็นแบบก้อนหินแล้วก็มันจะเป็นแบบ ลูกหินเอ้ยก้อนหินของญี่ปุ่นเนาะ นี่เขาดูแบบดูเขาทำสไตล์มาได้เยอะเอ้ยเขาแบบออกแบบมาได้ดีมากเลยนะคะทุกนี่นะคะทุกคนเราได้มาจากการที่เรานะคะใส่โค้ดลงไปเนาะทุกคนอยากจะรู้ไหมว่าโค้ดมันใส่ตรงไหนหรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้ไปแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนโค้ดมันใส่ตรงกดตรงเฟืองตรงนี้เลยเนาะมากดตรงตั้งค่านะคะทุกคนสามารถใส่ไปได้ตรงนี้เลยทุกคนไม่ต้องอะไรมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ